ถ้าถ้าขวดนี้ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งต้องแยก เดือนนี้ได้ประมาณ เจ็ดแปดถุงแล้วอยู่ทางนี้ด้วยทางนี้เป็นพลาสติก อันนี้คือเก็บจากในแมนชั่นนะคะไม่ได้ไปเก็บข้างนอกนะ เก็บถ้าถ้าขวดนี้ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งต้องแยก เดือนนี้ได้ประมาณ เจ็ดแปดถุงแล้วอยู่ทางนี้ด้วยทางนี้เป็นพลาสติก อันนี้คือเก็บจากในแมนชั่นนะคะไม่ได้ไปเก็บข้างนอกนะ เก็บถูกว่า เป็นขยะนะเราต้องคิดว่ามันเป็นเงิน เนี่ยค่ะขวดอันนี้เขาเรียกขวดรวม ขวดรวมจะเป็นอีกราคา เนี่ยค่ะขวดอันนี้เขาเรียกขวดรวม ขวดรวมจะเป็นอีกราคา ได้หลายบาทอยู่ค่ะได้หลายบาทอยู่ ถุงนี้ ถุงนี้ได้ประมาณสามโล ถุงนี้ได้ประมาณสามนี่คือขวดใสทั้งหมด มาจ้าแยกขยะอีก ขยะเยอะ แยกถูกว่า เป็นขยะนะเราต้องคิดว่ามันเป็นเงิน ถูกว่า เป็นขยะนะเราต้องคิดว่ามันเป็นเงิน มาจ้าแยกขยะอีก ขยะเยอะ แยก เนี่ยค่ะขวดอันนี้เขาเรียกขวดรวม ขวดรวมจะเป็นอีกราคานี่คือขวดใสทั้งหมด ขายคิดเป็นขวดรวม เนี่ยค่ะขวดอันนี้เขาเรียกขวดรวม ขวดรวมจะเป็นอีกราคา เป็นเงินทั้งนั้นค่ะ วันนี้เดือนนี้ได้หลายถุงแล้ว เป็นเงินทั้งนั้นเดี๋ยวดู มาจ้าแยกขยะอีก ขยะเยอะ แยก อากาศร้อนลูกค้ากินน้ำเยอะ มาจ้าแยกขยะอีก ขยะเยอะ เดือนนี้ได้ประมาณ เจ็ดแปดถุงแล้วอยู่ทางนี้ด้วยทางนี้เป็นพลาสติก อันนี้คือเก็บจากในแมนชั่นนะคะไม่ได้ไปเก็บข้างนอกนะ เก็บ ขายพริกเป็นขวดรวม แยกขวดใส ขวดใสกับขวดขุ่นออกจากกัน ขวดขุ่นก็จะ เป็นเงินทั้งนั้นค่ะ วันนี้เดือนนี้ได้หลายถุงนะ เป็นเงินทั้งนั้นแต่ดู อากาศร้อนลูกค้ากินน้ำเยอะ เป็นตังทั้งนั้นค่ะ เป็นตังทั้งนั้นค่ะ อากาศร้อนลูกค้ากินน้ำเยอะ ถุงนี้ ถุงนี้ได้ประมาณสามโล ถุงนี้ได้ประมาณสาม เป็นตังทั้งนั้นค่ะ ถุงนี้ ถุงนี้ได้ประมาณสามโล ถุงนี้ได้ประมาณสาม อากาศร้อนลูกค้ากินน้ำเยอะ แยกขวดใส ขวดใสกับขวดขุ่นออกจากกัน ขวดขุ่นก็จะกัน สามสิบถุงนี้ได้ มาจ้าแยกขยะอีก ขยะเยอะ แยกขวดใสออก เป็นเงินทั้งนั้น เงินทั้งนั้นเดือนนี้เยอะมากขวดเดือนนี้ได้ประมาณ เจ็ดแปดถุงแล้วอยู่ทางนี้ด้วยทางนี้เป็นพลาสติก อันนี้คือเก็บจากในแมนชั่นนะคะไม่ได้ไปเก็บข้างนอกนะ เก็บนี่คือขวดใสทั้งหมด กิโล สามกิโลกิโลละสิบบาท กิโลละสิบบาทก็จะได้ประมาณแยกอ่าเขาเรียกอะไรแยก คัดแยกออกอีกทีหนึ่งว่าอันไหนเป็นขวดแบบไหน อันนี้คือลูกค้าแยกถุงมาให้เรา เดือนนี้ได้ประมาณ เจ็ดแปดถุงแล้วอยู่ทางนี้ด้วยทางนี้เป็นพลาสติก อันนี้คือเก็บจากในแมนชั่นนะคะไม่ได้ไปเก็บข้างนอกนะ เก็บถูกว่า เป็นขยะนะเราต้องคิดว่ามันเป็นเงิน เนี่ยค่ะขวดอันนี้เขาเรียกขวดรวม ขวดรวมจะเป็นอีกราคา เนี่ยค่ะขวดอันนี้เขาเรียกขวดรวม ขวดรวมจะเป็นอีกราคาขวดใสออก เป็นเงินทั้งนั้น เงินทั้งนั้นเดือนนี้เยอะมากขวด เป็นเงินทั้งนั้นค่ะ วันนี้เดือนนี้ได้หลายถุงนะ เป็นเงินทั้งนั้นเดี๋ยวดู แยกขวดใส ขวดใสกับขวดขุ่นออกจากกัน ขวดขุ่นก็จะ เป็นเงินทั้งนั้นค่ะ วันนี้เดือนนี้ได้หลายถุงนะ เป็นเงินทั้งนั้นเดี๋ยวดู ได้หลายบาทอยู่ค่ะได้หลายบาทอยู่ เดือนนี้ได้ประมาณ เจ็ดแปดถุงแล้วอยู่ทางนี้ด้วยทางนี้เป็นพลาสติก อันนี้คือเก็บจากในแมนชั่นนะคะไม่ได้ไปเก็บข้างนอกนะ เก็บกิโล สามกิโลกิโลละสิบบาท กิโลละสิบบาทก็จะได้ประมาณ มาจ้าแยกขยะอีก ขยะเยอะ แยกหนึ่งถ้าถ้าขวดนี้ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งต้องแยก ขวดใสออก เป็นเงินทั้งนั้น เงินทั้งนั้นอันนี้เยอะมากขวดกิโล สามกิโลกิโลละสิบบาท กิโลละสิบบาทก็จะได้ประมาณ เนี่ยค่ะขวดอันนี้เขาเรียกขวดรวม ขวดรวมจะเป็นอีกราคา